ดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลวันละกระป๋อง อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคไขมันพอกตับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายงานการศึกษาใหม่ที่สร้างความน่าสนใจในวงการสุขภาพ เมื่อนักวิจัยนะคะพบว่าการดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลเพียงวันละหนึ่งกระป๋อง อาจเพิ่มความเสี่ยงโรคไขมันพอกตับชนิดไม่มีแอลกอฮอล์ได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่มเลยผลการศึกษานี้นะคะถูกนำเสนอในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ด้านโรคทางเดินอาหาร และรายงานโดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ค่ะ แม้งานวิจัยนี้ยังไม่ผ่านการตีพิมพ์อย่างเป็นทางการ แต่ผลลัพธ์ก็สร้างความน่ากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเครื่องดื่มที่ใช้น้ำตาลเทียมในระยะยาวค่ะ นักวิจัยได้ใช้ฐานข้อมูลจากคน หนึ่งแสน คนในสหราชอาณาจักรนะคะ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มต่างๆค่ะ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับไขมันพอกตับ แล้วก็วิเคราะห์มานะคะในระยะเวลา สิบ ปีค่ะ โดยผลการศึกษานะคะก็พบว่าผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลวันละหนึ่งกระป๋องขึ้นไป มีความเสี่ยงต่อโรคไขมันพอกตับเพิ่มขึ้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลนะคะ เช่นน้ำอัดลมทั่วไป น้ำผลไม้กล่อง หรือชาเย็นบรรจุขวด มีความเสี่ยงเพิ่มราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ผลการศึกษานี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่สามารถยืนยันว่าเป็นสาเหตุโดยตรงค่ะ แต่ตัวเลขดังกล่าวนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่ากังวล ระหว่างการบริโภคเครื่องดื่มเหล่านี้กับสุขภาพของตับค่ะ จากผลการศึกษานี้นะคะ อาจจะเห็นได้ว่าการดื่มน้ำอัดลมแบบใช้น้ำตาลเทียมหรือว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ อาจจะไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะ ดังนั้นค่ะ กลับมาดื่มน้ำเปล่านะคะ อาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ